สวัสดีกันด้วย วันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วไอ้เกนเด็กเกนแล้วมันไม่เลยทำแล้วทำไมอะไรเลอะเทอะไปหมดกันเลย โอ้ยปวดหัวโว้ย เออปวดหัวกูเนี่ย เออ วันนี้เลย ผมเนี่ย จะมาสอน ให้ทุกคนได้รู้กัน ผมจะมาสอนโหลดเกม Garry's Mod นี่ครับอย่างนี้เลย แรกเข้าไปใน Play Store ก็ต้องเข้าอยู่แล้ว เวลาจะโหลดเกมอะ เออ พิมพ์ว่า Garry's Mod ภาษาอังกฤษแล้วแล้วแต่มึงอะ โอเคครับ มันมีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็เป็นแบบ พวก Hunger Game อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแบบทหารยิงปืน แล้วก็ อันนี้เป็นแบบสร้างอะไรก็ได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นแบบทหารเหมือนกัน แบบเก็บอาวุธ แล้วก็ขออนุญาตเบาแสง มืดหน่อยขออภัย แต่เกมที่จะมาเล่นในวันนี้ไม่ใช่ Garry's Mod Minecraft ต่างหากนะ ตอนนี้ จะผมจะพาไปดูแมป ที่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยกูไม่เอานะเว้ย เฮ้ย พูดจริงแหละ กูไม่เอานะครับ กูไม่เอาอะ โอ้ย ผมต้องทำอย่างนี้แล้วนะสิ เออเดี๋ยวอยู่ไหน ต้องใช้สูตร ระดับเข้าห้องนอนเลยทีเดียว ไม่มีใครทำได้นอกจากห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงและห้องน้ำชาย เฮ้ โอ้ย ว่า จบครับ เจอกัน part หน้า สวัสดีครับ